โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วย นะครับผมก็วันนี้อยู่
It's time for us to reunite.
DIEno หนึ่งอีกแล้วนะครับ อยู่ในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้จะพาทุกคนนะครับไปสุ่มตู้ EVO กันนะครับผมนะก็ ตู้ EVO มันเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ก็เข้ามา เมื่อคืนนี้นะครับผมตอนเที่ยงคืนนั่นเองนะครับ ก็ผมก็ยังไม่ได้มาสุ่ม เลยนะครับผมก็จะมาทำคลิปสุ่มนะครับ ว่าแบบ สุ่มมันจะเกลือหรือเปล่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็กิจกรรมนะครับ กิจกรรมก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ กิจกรรมฟรีก็มีนะครับ ของเติมก็มีนะครับ นี่เลย แล้วก็กิจกรรมวันวาเลนไทน์นะครับกำลังเข้ามาแล้วนะครับ กุ๊กกุ๊กกูนะครับผมนะฮะ ไม่รู้ จี เอ็ม ตั้งแบบนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีเคียวด้วยนะครับ น่าจะเป็นเคียว อ่าฟรีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะ น่าจะฟรีนะครับผม แล้วก็ อ่าส่งท้ายนะครับนะผมของวันที่ยี่สิบสองนะครับ ถึงจะแลกได้นะครับผม อ่าแล้วก็เป็นปืนนะครับ ฟาร์มาร์นั่นเองนะครับผม อ่า ใช้สิบห้าโทเค็นแลกได้นะครับ แล้วก็เราก็ไปเก็บภารกิจนี้เลยนะครับ ใบไม้นี่ครับ แล้วก็ไปเก็บอะไรแลกได้เลยนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เล่นกับเพื่อนแปดรอบนะครับ ได้รับหน้ากากนะครับผม นี่หน้ากากหนึ่งนะครับเลเวลหนึ่งนะครับเลเวลสองก็จะ อ่าจะมาแนว กำลังเต็มหน้านะครับเลเวลสามนะครับ ก็จะมีทรงผมยาวหน่อยนะครับผมแล้วก็มีหน้ากากเป็นใบหน้าแมวหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ฮะแมว แมวเหมียวหรือเปล่า ชาวเหมียวอะไรไม่รู้นะครับ เออก็ช่างมันนะครับ เขาก็มี ผู้เล่นนะครับ รับ skin ระเบิดนะครับ เล่นโหมดอ่าอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวมันก็เอาเข้ามานะครับผมนะฮะ รีวิวแบบเร็วๆนะครับผมนี่นี่นี่เลยนี่เลยนี่นี่เล่น โหมดซอมบี้ห้าเกมนะครับ ได้รับ airboard นี้เลยนะครับ แต่ว่า airboard นี้ผมมีแล้วนะครับ นะ แล้วก็เล่นรับอ่าคูปอง diamond อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก แล้วก็กางเกงปีกนกขาวนะครับ มาหาตอนเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้เลยนะครับ เที่ยงคืนนี้เลยนะครับผมนะฮะ ใครอยากได้ก็จับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผม นะฮะไม่รู้จะสวยหรือเปล่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเที่ยงคืนนะครับผมเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับ อ่าผมก็จะเก็บเพชรไว้รอสุ่มกางเกงปีกนกให้ดูนะครับ ว่ามันจะเกลือหรือจะตึงนะครับผมใส่ยังไงก็ตึงนะครับ จี เอ็ม บอกนะฮะ เออ ไปเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มตู้ อี โว กันเลยนะครับไป เป็นตู้ปืนนะครับ ปืนอะไรไม่รู้นะครับ ไหนนะ อี โว นี่ร้านค้าโมโคผมยังไม่ได้มาเปิดเลยอะไรเลย ยังไม่ได้มาสุ่มอะไรเลยนะครับผมเอาไว้รอบหน้านะ มาตู้หิน อี โว กันนะครับผมนี่เลย โอ้โห สุดยอดนะครับ สาม สามพิมพ์เขียวนะครับ รับไปเลยนะครับ เจ็ด อ่า หินคิตตันนะครับผม หิน หินอะไรไม่รู้ เออ แลกหิน หิน อี โว นะฮะ ก็เจ็ดลูกนะครับ ผมมีสิบสองนะครับ ผมอยากได้ปืนนี้มากเลย ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ผมมีอยู่ยี่สิบกว่าใบนะครับ ผมอยากได้สองบอกเลย อยากได้พิมพ์เขียวสี่ อยากได้พิมพ์เขียวสี่อ่ะ มันจะออกให้เปล่าวะ น่าจะออกให้แหละไปทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามกันด้วยนะครับ ก็จะถึงสองร้อยห้าสิบ subscribe แล้วนะครับผม โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมไป เราไปสุ่มแบบตึงๆกันเลยว่าเราจะได้กี่ใบนั่นเองนะครับ ไปห้าใบนะครับ ได้อะไรเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปุ้ม ปุ้ม ได้สักใบไหมเนี่ย โอ้โหห้าใบไม่ได้อะไรเลย จะได้ให้กูไหมเนี่ยสี่ใบเนี่ย ไปต่อ โอ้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 โห โอ้โห โอ้โห ตึงจัดนะครับ ไม่ออกเลยออกแต่กองไฟ อ้าว ได้มาหนึ่งอันครับผม อ่า เหลืออีกสามใบนะครับ ขอสามใบได้ไหม รวดเดียวเลย ปึ๊บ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  โอ้โห ไม่หยุดวะ โอ้ โอ้ กองไฟผมมีเยอะแล้ว โอ้ โอ้ ผมไม่อยากได้ ผมอยากได้พิมพ์เขียวอ่ะ โอ้ โอ้ ได้อันเดียวนะครับ ยี่สิบกว่าใบ โอ้ โอ้โห โอ้ จะเกลือ ไปไหนอะ เรามาซื้อในนี้ก็ได้นะครับ ตัว อี โว นี่จัดไปห้าใบครับ ครับ ไหนไหนไหนอยู่ไหน นี่จัดไปอีกห้าใบครับ ไปสิบใบแล้ว จัดต่อครับ ไป ขอเถอะสักหนึ่งใบ เออ โอ้ ย <laughs> สุ่มแบบโคตรตึงนะครับ ไป ได้หิน ผมไม่อยากได้หินนะ ผมอยากได้ พิมพ์เขียว ไม่ออกครับ โอ้ ออกยากมาก เหลือสามใบ ไป ไม่ออก ไป เออ โอ้ ไม่หยุดวะ ไป อีกหนึ่งใบ ใบสุดท้ายละ เออ มันก็ไม่ออก ออกอันเดิมนะครับ โห ยากมาก ใบเดียวก็ได้ เออ เอาอันนี้ก็ได้ เออ ไม่อยากได้แล้ว เอาอันนี้แหละ ฮะ ไป นี่เราก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สุ่มแบบโคตรตึงนะครับ ตึงแบบเกลือนะครับผมนะ แม่งเกลือจัด ไม่น่าสุ่มเลยกู เกลือจริงนะ โอเคครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็ขอค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเค ก็มาสุ่มให้ดูแล้วนะครับ สุ่มแบบตึงๆนะครับ ตึงแบบเกลือนะครับผมนะ <laughs> โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม ไว้เจอกันใหม่แบบ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวมาสุ่ม อ่า ไอ้ตู้ร้านค้าโมโคกันนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
It's time for us to reunite.